สวัสดีครับ กระผมนายริดวันซาอิกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาสังคมศึกษานะครับ วันนี้ก็มานำเสนอในรายวิชาวัฒนธรรมสังคมดิจิทัลนั่นเองนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องค่านิยมความงามบนโลกออนไลน์นั่นเองนะครับ
ความงาม
ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพูดถึง 2 ลักษณะด้วยกันนะครับ ลักษณะที่ 1 จะพูดถึงความหมายของคำว่าค่านิยมความงามบนโลกออนไลน์ ลักษณะที่ 2 จะพูดถึงประเด็นที่สำคัญของค่านิยมความงามบนโลกออนไลน์นั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็เป็นลักษณะที่จะพูดถึงเกี่ยวกับวิดีโอในครั้งนี้ นั่นก็คือความหมายแล้วก็ประเด็นที่สำคัญของค่านิยมความงามบนโลกออนไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงอย่างไรนั้น ไปติดตามกันเลยครับ ความงามบนโลกออนไลน์ก็คือสิ่งที่มันสังคมเราในปัจจุบันมันมีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ความงามก็มีความหลากหลายรูปแบบ รวมไปถึงค่านิยมของอินเทอร์เน็ตก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปมากเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าในสังคมทวีปต่างๆ ก็จะมีความงามที่ต่างกันมากเลย จะมีความงามที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวชาติพันธุ์นั้นๆอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นมันก็เลยส่งผลให้เกิดประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับความงามค่านิยมความงามบนโลกออนไลน์ขึ้นมาตามมานั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามประเด็นสำคัญได้เลยนะครับ ลักษณะที่ 2 ประเด็นที่สำคัญของค่านิยมความงามบนโลกออนไลน์นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ผมจะมาพูดถึงค่านิยม beauty standard เพราะความสวยมีหลายรูปแบบนั่นเองครับ ในอดีต beauty standard คือความสวยที่กลุ่มคนที่มีอุดมคติในสังคมส่วนใหญ่ โดยมีกรอบความคิดเห็นจากบางกลุ่มเองนะครับ ที่บอกว่าคนสวยจะต้องเป็นคนที่ผอม คนสวยจะต้องเป็นคนที่ผิวขาว แต่ว่าเข้าสู่ในยุคปัจจุบันโลกออนไลน์ของเรา จากกลุ่มคนในอดีตที่บอกว่า beauty standard จะต้องเป็นแบบนั้น แต่เข้าสู่ปัจจุบันไม่นะครับ เนื่องจากว่า beauty standard ถูกเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตอย่างมาก จึงได้มีแคมเปญต่างๆ ออกมาจากช่องทางโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญของ Nivea ที่บอกว่าผิวไหนก็สวยได้ ถ้าคุณมั่นใจในตัวของคุณเองนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าค่านิยม beauty standard นี้ก็มีความงามที่หลากหลายรูปแบบต่างจากอดีตอย่างมากเลยนะครับ อดีตเราไม่เคยรับรู้ว่าความสวย beauty standard ของแต่ละประเทศมันจะเป็นยังไงใช่ไหม เมื่อเข้าสู่โลกของอินเทอร์เน็ต เราจะมีมุมมองความคิดที่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากขึ้นให้กับสังคม ในสมัยอดีตได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้ว beauty standard นี้มันคือความสวย ความสวยที่มีความหลากหลายของกลุ่มมนุษย์เรา ส่วนที่ 2 ก็คือมาตรฐานความงามของสังคมเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ
ความงาม
นิยามของความสวยความหล่อก็จะต้องตาม beauty standard ในอดีตอยู่ดี ก็จะต้องย้อนไปในอดีตอยู่ดีเช่นเคย นั่นก็คือจะต้องเป็นคนที่ผิวขาว จะต้องเป็นคนที่มีตาโตจมูกโด่ง เหมือนกับว่าจะต้องเป็นคนที่สังคมในช่วงเวลาที่ผ่านมากำหนดไว้ แต่ทุกคนทราบไหมครับว่า สังคมที่กำหนดไว้ บางครั้งมันส่งผลกระทบให้กับผู้คนที่อาศัยอยู่ในสังคมเช่นเดียวกัน เราจะต้องเป็นคนที่ตามกระแสตามมาตรฐานความงามของมนุษย์เราที่มนุษย์เราตั้งขึ้นมาหรอ ส่วนที่ 3 ความงามที่มาพร้อมกับกรอบมาตรฐาน มีความสำคัญขนาดไหน แน่นอนว่าความงามที่มาพร้อมกับกรอบมาตรฐานนั้นมีความสำคัญกับสังคมช่วงเวลานั้นเองนะครับ เนื่องจากว่าสังคมเราเปลี่ยนแปลงทุกครั้งทุกศตวรรษที่ผ่านมา เราย้อนกลับไปในมนุษย์เราในช่วงยุคหินเก่า ผู้หญิงที่สวยในช่วงเวลานั้นจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีหน้าอกขนาดใหญ่นั่นเอง และในศตวรรษที่ 15 ถึงศตวรรษที่ 14 15 16 ผู้หญิงที่สวยจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีโครงหน้ากลม ถือว่าเป็นผู้หญิงที่สวย นี่ก็คือความงามที่มาพร้อมกับกรอบมาตรฐานที่กำหนดขึ้น เราจะเห็นได้เลยนะครับว่ากรอบมาตรฐานนี้ มันถูกเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาเรื่อยๆมาเลยจึงถึงณปัจจุบันตอนนี้ที่เราใช้สื่อโลกออนไลน์เยอะมาก เราจะเห็นความงามที่มีความหลากหลาย เราจะเริ่มเห็นค่านิยมความงามที่มีหลายรูปแบบในสังคม เราจะเห็นหลายๆมุมมองที่เกิดขึ้นมาจากอินเทอร์เน็ตที่เกิดขึ้นมาจากการใช้สื่อโซเชียลนั่นเองนะครับตอนที่ 4 Beauty Standard ทำลายคุณอย่างไร แน่นอนว่าเมื่อมีกรอบความงามที่มีมาตรฐานในสังคมเกิดขึ้นมา มันก็จะต้องมีกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากมันโดยตรง ผมจะยกกรณีของคุณเฟิร์นขึ้นมานะครับคุณเฟิร์นเขาเป็นคนที่มีรูปร่างภายนอกที่อ้วน เขาก็เลยถูกสังคมตีตราว่าเป็นคนที่ไม่สวยในพิมพ์นิยม เนื่องจากว่า Beauty Standard จะต้องเป็นคนที่ผอมขึ้นมา เมื่อเป็นเช่นนี้เฟิร์นเขาก็เลยถูกสังคมกดดัน แล้วเขากลับไปมองในกระจกของตัวเอง เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่อ้วน เขาก็เลยมีความคิดที่อยากจะไปผ่าตัดกระเพาะอาหาร เนื่องจากว่าเฟิร์นรู้สึกว่าความอ้วนของเขาเกิดจากกระเพาะอาหาร และเขาพยายามที่จะไม่รับรู้สิ่งที่เป็นแง่ลบกับชีวิตเขา แต่ด้วยเป็นโลกออนไลน์ที่มันค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับมนุษย์เราค่อนข้างที่จะเยอะมาก มันก็เลยทำให้เฟิร์นมีความคิดที่อยากจะไปผ่าตัดจริง ๆ ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นตัวเองเป็นคนที่สวยตาม beauty standard ในสังคมกำหนดขึ้นมานั่นเองนะครับ เฟิร์นถูกกดดันจากสังคมรอบข้าง จากสังคมในโลกออนไลน์ต่างๆนานา แต่เฟิร์นยังโชคดีที่เขาไม่ได้ไปผ่าตัดจริง เนื่องจากว่าเขากลับมองเห็นว่าตัวเองก็เป็นคนที่สวย ตัวเองเป็นคนที่มั่นใจ และสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะให้ทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับว่าอยากจะให้ทุกคนนั้นเปิดใจให้กว้างกับเรื่องของ beauty standard นะครับว่าเนื่องจากว่าในสังคมปัจจุบันสื่อออนไลน์ถือว่าเป็นสื่อที่มีอิทธิพลกับมนุษย์เราอย่างมากเลยนะครับและความสวยความงามมันไม่ควรที่จะต้องถูกตีกรอบว่าคุณจะต้องเป็นคนแบบนี้ถึงจะสวย คุณจะต้องเป็นคนแบบนี้ถึงจะหล่อนะครับอยากจะให้ทุกคนนั้นเปิดใจยอมรับความสวยที่มีความหลากหลายนะครับและผมเชื่อว่า beauty standard ที่หลากหลาย จะทำให้โลกของเราเป็นโลกที่น่าอยู่ และเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความสุขนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ สวัสดีครับ